สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจีจะมาให้ให้เทคนิคดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยเราเบื่อเราท้อแท้ชีวิตเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงได้บ้างนะคะนะจีจะบอกเลยว่ายิ่งตอนนี้เศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้เป็นปลายปลายปลายปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ เป็นช่วงเดือนตุลาคมกำลังเข้าสู่พฤศจิกายนนะคะ ยิ่งปีนี้นะเราเจอโควิด เจอเอ่อเหตุบ้านการเมืองนะคะ รัฐบาลที่แบบมันมันไม่โอเคเลยนะคะ หลายๆคนรู้สึกคือมันค้าขายลำบากนะคะ จีเองเนี่ยเอ่อเข้าเข้าในกลุ่มของยิงแอดไทยแลนด์นะคะ มันก็มีปัญหาในพ่อค้าแม่ขายหลายๆคน บางคนโดน lay off ออกจากงานนะคะ มาขายออนไลน์นะประสบปัญหาหลายๆอย่างทำให้รู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายในชีวิตนะคะ วันนี้จีก็ขออนุญาตเออมาให้เป็นสามเทคนิคแล้วกันนะนะเป็นสามเทคนิคที่จีคิดเองและจีทำเองนะเวลาที่จีแบบเบื่อหน่ายเงี้ยเออว่าจีจะทำยังไงให้รู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่ามัน fresh ขึ้นมีกำลังใจลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะก็ได้แก่ เราต้องคิดอยู่เสมอว่าถ้าเราเบื่อหน่ายอะแล้วเราจะเอาอะไรกินนะข้อที่หนึ่งอะคิดไว้ท่องตั้งคำถามในหัวว่าเอาพูดภาษาหยาบๆก็ได้ว่า ถ้าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่คิดจะทำอะไร แล้วเราจะเอาอะไรแดกนะคะเราใช้ขออนุญาตใช้คำแบบนี้เลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าคือบางทีอะรู้อยู่ว่าหลายๆคนบางทีดูคลิปตลกสนุกสนานแก้เครียดไปอะแต่ในหัวสมองอะเราก็คิดใช่ป่ะว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรกินเดือนหน้าเราจะเอาอะไรกินภาระหนี้สินเราเยอะเราจะเลี้ยงดูครอบครัวยังไงนะคะจึงนำไปสู่ข้อที่สองนะจีอยากให้บอกให้รู้เลยว่า เราทุกคนนะคะเราใช้ศักยภาพนะจริงๆอ่ะมันยังไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มเนื้อของเราเลยนะข้อที่สองเลยนะเราต้องรู้ว่า อะไรที่เราพัฒนาเราพอที่จะทำได้บ้างนะเช่นแบบโอเคอย่างอย่างจีเองเงี้ยจีจีคิดเป็นคนที่คิดหลายๆอย่างนะคะคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยคิดแต่ก่อนเป็นคนคิดเร็วแล้วก็ทำเร็วมากเดี๋ยวนี้ช้าลงเหมือนกับว่าเราค่อยๆไต่ตรองมากขึ้นเราคิดว่าเอ๊ะสิ่งอะไรที่เราจะพูดแล้วเป็นประโยชน์ให้กับคนได้นะเดี๋ยวมันก็มีงานจ้างงานอะไรมาเองนะคะเหมือนกับแบบสมัยแรกๆที่จีทำ YouTube นะคะมันเป็นการพูดที่แบบไม่ได้แสวงหากำไรอ่ะมันเป็นการพูดในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะแล้วแบบอ่าอย่างแต่ก่อนเนี้ยจีเป็นเซลล์ใช่ไหมคะเป็นเซลล์ขายยาอย่างเงี้ยทำงานประจำจีก็พูดเรื่องงานประจำแล้วมันก็ทำให้แบบ success ไงคนก็ติดตามก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดมัน impact ใช่ไหมคะนั่นแหละให้ให้ทุกคนอ่ะลองลุกขึ้นมาคิดก่อนว่าเอ๊ะอะไรที่เราพอจะทำได้บ้างนะขายลูกชิ้นได้ไหมอย่างหลายๆคนเงี้ยน่าเห็นใจนะคะแบบเขาทำงานกลางคืนคือเป็นนักร้องนักดนตรีกลางคืนอันนี้จีจีบอกเลยนะว่าเป็นอาชีพที่จีอาชีพนักร้องนักดนตรีอะค่ะจีรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่พรสวรรค์นะเป็นอาชีพที่ฟ้าพระเจ้าประทานให้เขาอะฟ้าประทานให้เขามีความสามารถนะอย่างหลายคนร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงยังเพี้ยนเลยเลยแต่เขาสามารถทำได้แล้วคุณคิดดูสิว่าภาวะเศรษฐกิจแบบทุกวันนี้ผลักดันที่ทำให้เขาต้องไปทำในสิ่งที่ ที่มันไม่ใช่สิ่งที่ฟ้าประทานเลยอะแบบแบบบางคนก็ต้องปรับตัวนะบางคนมีลูกมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถใช่ไหมคะต้องไปขายลูกชิ้นไป ขายหอยนางรมทรงเครื่องอะไรแบบเนี้ยคือ จีถึงจะบอกว่า ถ้าคุณทำคุณทำไปนะคะเอ่อสิ่งที่คุณพัฒนาคิดเราคิดก่อนว่าอะไรที่เราพอจะทำได้โดยที่เราตัดกรอบความกลัวทิ้งไปให้หมดเลยนะ เราต้องตัดกรอบความกลัวทิ้งไปให้หมดว่าเฮ้ยถ้าเราโพสต์ขายอย่างนี้ข้างบ้านมันจะล้อเราหรือเปล่าวะเราจะขายแข่งกับคนอื่นหรือเปล่าวะคนจะซื้อเราไหมลูกค้าจะรู้สึกว่าของเราไม่มีคุณภาพหรือเปล่าของเรามันไม่ดีพอคุณต้องตัดความรู้สึกเหล่านี้ออกไปก่อนคุณต้องคิดว่าเฮ้ยเราเราทำได้อร่อยเออห่อหมกเนี่ยเราทำอร่อยเราอยากให้คนคนได้กินของเราและเราจะต้องไม่ไม่ดูถูกสินค้าเราเกินไปและไม่ เขาเรียกอะไรมองว่าสูงเกินไปนะคะอย่างเช่นแบบสมมุติคุณขายห่อหมกใช่ป่ะคุณใส่วัตถุดิบใส่เนื้อปลาใส่ที่มันคุณภาพคุณลองดูราคาตลาดว่า เขาขายกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วคุณก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากที่จะขายให้มันแพงขึ้นนะคุณ up packaging ได้ไหมนะคุณอ่ะทุกคนใส่ใบตองหมดแล้วคุณมีห่อมี wrap คุณมีติดทำอะไรที่มัน value added อะเพิ่มมูลค่าให้มันแพงขึ้นได้อะนะมันก็เป็นวิธีที่จะเรียกราคาได้คุณลองคิดก่อนวิธีนะลดลดจากความเบื่อหน่ายสองนะก็คือว่าคุณพยายามเขาเรียกอะไรงัดงัดกลเม็ดทุกอย่างความทุกความสามารถที่เรามีออกมาใช้ก่อนเพราะมนุษย์เนี่ยจริงๆอะค่ะเราใช้ศักยภาพแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะเออเราเราปล่อยเราคิดว่าเรามีแค่นี้แต่จริงๆทุกคนอะมีหมดนะคุณเคยสังเกตเห็นไหมว่าหลายๆคนแบบผู้พี่ผู้ชายบางคนนะที่แบบออกอายุน้อยร้อยล้านอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งก็เคยเป็นท้อแท้ทำงานโรงงานเป็น กินเหล้าอยู่ในวงเหล้าอ่ะแต่วันหนึ่งเขาก็คิดขึ้นมาได้รู้สึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบเลยที่ตัวเองเป็นแบบเนี้ยและฉันไม่ต้องการจะเห็นตัวเองเป็นแบบนี้อีกแล้วนะเขาก็เลือกที่จะแบบพอแล้วไม่เอาแล้วที่จะไม่ทำแบบนี้ก็ลุกขึ้นมาทำนะคะลูกค้าจีหลายๆคนนะก็แบบลูกค้าจีเลยนะเออรวยมากรวยแบบน่าจะเป็นพันล้านนะเป็นเจ้าของโรงงานแบบ steel เอ่อเหล็กอะค่ะเอ่อหลังคาลามิเนตเขาเรียกอธิบายไม่ถูกอะเอออยู่แถวสมุทรปราการนะคะครั้งหนึ่งแกก็แบบเมื่อเมื่อยี่สิบปีก่อนอะแกก็เป็นพนักงานโรงงานเหมือนกันและแกก็ลุกขึ้นต่อสู้ช่วยกันเก็บเงินบาทเงินสิบจนมีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะจีก็ story พี่เขาจีจำไม่ได้แต่ว่าหลายๆคนน่ะที่เขาประสบความสำเร็จนะ คือนำไปสู่ข้อที่สามเลยนะก็คือว่าเวลาที่คุณเบื่อหน่ายขึ้นมาเนี่ยคุณต้องฝืนตัวเองออกมาก่อนนะฝืนตัวเองออกมาว่าแบบเฮ้ย คือรู้อยู่ว่าเวลาเราเบื่อมันก็ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรใช่ไหมคะแต่พลังที่มันมันมากที่สุดมากกว่าที่คุณจะมาดูคลิปจีแล้วให้จีบิวคุณมานั่งดูคลิปจีเป็นร้อยเอ้ยจีมีพลังบิวมันไม่เท่ากับคุณบิวตัวเองหรอก นึกออกปะคุณบิวตัวเองหนึ่งครั้งอะมันมีพลังที่จะลุกขึ้นมาโอเคลุกขึ้นมาแล้วก็จะทำแบบนี้โอเควันนี้ไม่ work พรุ่งนี้เอาใหม่จีก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่แบบเป็นบ่อยมากคือแบบเออพอสมมติวันนี้ยิง ad ไม่ work เฮ้ยเบื่อแล้วว่าไม่อยากทำอ่ะโอ้กินเงินไปสี่ร้อยบาทแม่งมีแต่ซอมบี้ทักเงี้ยเออแบบไม่ขายของไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือมันมันยากค่ะเพราะมันยากมันจะมีคนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทำต่อ นึกออกทำต่อคุณไปถามสิคนที่ประสบความสำเร็จอะว่าจีอะแต่ก่อนจีก็เป็นแบบคนประเภทนี้ใช่ป่ะคือทำแล้วเลิกพอตอนหลังจี turn ตัวเองเปลี่ยนชุดความคิดใหม่ว่าเฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อก็ทำต่อบางทีช่วงนี้หน้าฝนหน้าหนาวอากาศมันครึมครึมอึมครึมโหไม่มีแรงบันดาลใจเลยว่ะไม่อยากทำอะไรเลยว่ะอยากจะนอนใช่ไหมคะทุกคนเป็นหมดแต่มันจะมีแค่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เอาวะทำต่อเอาวะทำต่ออะลองดูคลิปซิ YouTube คนนี้พูดว่าไงอาจารย์คนนี้พูดว่ายังไงอย่างน้อยเนี่ยอย่างอย่างจีจะยิง ad อะค่ะจีเคยคิดว่าอยากจะเป็นครูสอนสอนยิง ad นะเออแต่จีอะยอมรับว่าจีไม่ได้เก่งมากแล้วก็ คือแม้แต่อาจารย์ที่คนไหนก็ตามที่เขาสอนยิง ad อะเขายังไม่สามารถ predict หรือทำนายได้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วจะ work แล้วจะดีไม่มีเลยนะเออทุกคนคือตอนนี้คือเขาเรียกอัลกอริทึมหรือ Facebook ตอนนี้มันเพี้ยนไปหมดแล้วนะคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้ใครถ้าคุณอยากที่จะทำอะไรก็ตามนะให้มันพัฒนาขึ้นนะคุณสามารถไปเรียนฟรีได้ใน YouTube อะคุณไปดูคุณอยากรู้เรื่อง ดีเทลยาคุณมาช่อง G คุณอยากรู้เรื่องขายสอนเซลล์เป็นอาจารย์สอนเซลล์คุณมาช่อง G หรือคุณจะไปช่องคนอื่นก็ได้มีครูสอนฟรีเรียนเยอะสอนเยอะแยะหรือยิง ad ใน YouTube คุณมีเป็นร้อยครูเลยคุณอยากเรียนคนไหนคุณชอบคนไหนคุณค่อยไปลงคอร์สเรียนกับคนนั้นมันก็เป็นการวิธีการพัฒนาตัวเองพอคุณพัฒนาไปเรื่อยๆคุณก็จะ ห่างไกลจากความเบื่อหน่ายค่ะคุณจะมีไฟคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีคุณค่าวันนี้คุณตื่นมาทำอะไรคุณจะทำไปเพื่ออะไรเออนะคะนะจีเชื่อว่าคือไหนๆจะใกล้สิ้นปีแล้วอะลองต่อสู้อีกสักเฮือกหนึ่งก็ได้นะอืมลองต่อสู้ดูเพราะว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวปีใหม่ค่อยทำอ๋อเดี๋ยวปีหน้าเมษาค่อยทำอ๋อมีนาค่อยทำมันไม่สำคัญเพราะว่าความสำเร็จอะ is now ค่ะตอนนี้คุณทำตอนนี้ฤกษ์ที่ดีที่สุดนะคะคือตอนนี้คุณทำตอนนี้มันดีที่สุดคุณจีชอบคิดอย่างนี้บ่อยๆว่า เวลาที่เราทำสำเร็จบางทีจี think ไอเดียขึ้นมาห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยจีก็ลุกขึ้นมาทำนอนดึกๆเนี่ยกลางวันก็ไม่รู้จักทำนะบางกลางวันก็นอนแบบคิดนู่นคิดนี่ไม่ทำพอกลางคืนอ่ะลุกขึ้นมาทำปุ๊บจีก็คิดเฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีนะตอนที่เรากำลังทำอยู่ในระหว่างที่คนอื่นกำลังหลับไหลอ่ะมันก็จะต้องมีใครคนหนึ่งที่เหมือนเหมือนกับเราอะที่แบบเออลุกขึ้นมาทำแต่สิ่งสำคัญคือเราไม่ต้องแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองยิ่งเราทำต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะมันก็ยิ่งเพิ่มพูนประสบการณ์แล้วคุณก็จะยิ่งเก่งขึ้นค่ะในทุกๆอย่างนะขอให้ทุกคนเอาชนะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนี้ให้ได้เอาชนะรัฐบาลนี้ให้ได้นะคะแล้วก็เอาชนะความเบื่อหน่ายให้ได้ทำมาค้าขายนะคะให้คุณขุดศักยภาพภายในออกมาให้หมดก่อนนะอะไรที่คุณเป็นความชอบความถนัดนะสิ่งที่คุณกลัวกลัวการไม่กล้าออกมาพูดหน้ากล้องกลัวการขายกลัวคนข้างบ้านกลัวญาติจะพูดว่ายังไงเพื่อนจะล้อเพื่อนฝูงจะล้อเราให้ตัดความกลัวเหล่านั้นทิ้งไปแล้วก็ลงมือทำนะคะนะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด และตลอดไปนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะและ Subscribe ช่องของจีด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ